สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้ก็เอาบุญมาฝากค่ะ วันนี้นะคะ อันซีนค่ะ เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ วัดผาซ่อนแก้วนะคะ ที่นี่คือวัดผาซ่อนแก้ว มีองค์พระที่สวยงามดั่งเทพนิยายเลยนะคะ คือสวยมากค่ะ คือเข้ามาเนี่ยนะคะ เหมือนแบบ คือตรงนี้เหมือนสวงสวรรค์เลยค่ะ แบบสวยงามมากค่ะ Unseen Thailand ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครว่างนะคะ ก็มาไหว้พระที่นี่ได้นะคะ วัดผาซ่อนแก้วค่ะ ก็จะมีองค์พระที่สวยงามมากๆเลยนะคะ สถาปัตยกรรมนะคะ ก็คล้ายๆกับ เอ่อ คล้ายๆกับองค์พระที่ ที่พม่าหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจค่ะ นะคะ ก็ลองแวะเข้ามาดูนะคะ องค์พระท่านสวยมากๆค่ะ วัดก็สวยมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นสถานที่นะคะ สถานที่สร้างนะคะ พระเจดีย์ชเวดากอง ณ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สวยงามมาก มีนกยูงด้วย สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะนกยูง ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ เนี่ยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา เอ่อ ประมาณ แปดโมงนะคะ เนี่ยค่ะ องค์พระสวยงามมากๆเลยนะคะ พามาเที่ยวชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงาม ตอนนี้นะคะก็มีนักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ใน รอบๆนะคะ รอบๆเขาแถวนี้นะคะ ก็จะมีนะคะ มีที่พักนะคะ โหดื่มด่ำบรรยากาศแบบสดชื่นมากๆเลยนะคะ ผู้บรรยายอาจจะบรรยายแบบ ไม่เก่งนะคะ บรรยายเวอร์ไปนิดนึง แต่ก็ สดชื่นจริงๆค่ะ อาจจะพูดผิดๆถูกคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ลองมาเที่ยวนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ มาดูบรรยากาศรอบๆ สวยงามนะคะ ที่เห็นไปนู่นนะคะ ก็จะเป็นเอ่อกังหันลมนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีนะคะที่พักแถวๆนี้นะคะ มูนไลท์แถวเนี้ย แล้วก็จะมีที่พัก นี่ค่ะ สวยงามมากเลยนะ ลองแวะเข้ามาเที่ยวนะคะ อันซีนเลยค่ะ เนี่ยค่ะ วัดนี้คือสวยงามมากๆนะคะ องค์พระท่านก็ เอ่อ สวยงามค่ะ สวยงาม บรรยากาศก็ดีมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แค่นี้นะคะ ถ่ายมาให้ชมค่ะ